ขอต้อนรับสู่รายการสำนักสืบลับ วันนี้เราจะมานำเสนอคดีที่เป็นกระแสที่สุดในช่วงนี้กันนะครับ นั่นคือคดีการหายตัวของเด็กหญิงคลีโอ โดยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 คลีโอซึ่งมีอายุเพียงแค่ 4 ขวบ หายตัวไปในขณะที่ตั้งแคมป์กับครอบครัวนำไปสู่การค้นหาเพื่อช่วยชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียตะวันตก สรุปแล้วเด็กหญิงหายตัวไปได้อย่างไร การทำความเข้าใจในเรื่องนี้จะต้องเริ่มต้นที่เมืองเล็กๆ ในออสเตรเลียที่ชื่อ เมืองคานาวอน คานาวอนเป็นเมืองเล็กๆ ริมทะเลที่สวยงาม ตั้งอยู่ในรัฐออสเตรเลียตะวันตก ห่างจากเมืองเพิร์ธ 900 กิโลเมตร ณ ที่นั่นทุกคนจะได้พบกับความแห้งแล้งสุดลูกหูลูกตาของออสเตรเลียตะวันตก แต่ก็จะได้สัมผัสความอบอุ่นของแสงอาทิตย์กับหาดทรายด้วยเช่นกัน ธรรมชาติที่งดงามเป็นพิเศษของคานาวอนดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนเป็นจำนวนมากในทุกๆปี และเด็กหญิงคลีโอเจ้าของเรื่องในครั้งนี้ก็เกิดที่เมืองเล็กๆ อันสวยงามแห่งนี้นั่นเอง พ่อแม่ของเด็กน้อยหย่าร้างกันตั้งแต่เธอยังเล็กมาก คลีโอน้อยได้รับการเลี้ยงดูจากเอลลี่ผู้เป็นแม่ และหลังจากนั้นไม่นานเอลลี่ซึ่งเป็นช่างเสริมสวยก็ได้พบกับเจคหนุ่มเหมืองถ่านหิน ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันก็ให้กำเนิดอิสลาน้องสาวแสนน่ารักให้กับคลีโอเพิ่มอีกหนึ่งคน สมาชิกครอบครัวทั้ง 4 คนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ตามแบบฉบับครอบครัวที่อาศัยอยู่ริมทะเล เจคกับเอลลี่หลงใหลการตกปลากับกิจกรรมกลางแจ้งมาก มักจะพาลูกๆไปเล่นที่ชายหาดเสมอ แต่สิ่งที่ทั้งครอบครัวนึกกันไม่ถึงก็คือ กิจกรรมแคมปิ้งริมทะเลธรรมดาธรรมดาครั้งหนึ่ง จะกลายเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขา ในวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม ปี 2021 เอลลี่กับเจคเห็นว่ากำลังจะถึงสุดสัปดาห์ จึงตัดสินใจพาลูกๆไปแคมปิ้งริมทะเล ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาเลือกในครั้งนี้ คือทะเลสาบแมคคลาวที่นั่นมีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่เรียกกันว่า Blow Hole หรือก็คือช่องน้ำพุนั่นเอง เวลาที่มีคลื่นลมแรง น้ำทะเลจำนวนมากจะถูกดันพ้นออกมา วิวจึงอลังการเป็นพิเศษ สถานที่ดังกล่าวห่างจากบ้านของพวกเขาราว 80 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และในบริเวณใกล้ๆกันนั้น มีสถานที่ตั้งแคมป์อยู่หนึ่งแห่ง พื้นที่ตั้งแคมป์ค่อนข้างกระจายตัว นักท่องเที่ยวสามารถเลือกอยู่บังกะโลของที่นั่น หรือจะกางเต็นท์เองก็ได้ ครอบครัวของคลีโอขับรถมาถึงที่นั่น ในตอนเย็นราว6โมงครึ่งของวันที่ 15 ตุลาคม พวกเขาเลือกจุดที่เป็นพื้นราบ และเงียบสงบกางเต็นท์ของตัวเอง เต็นท์หลังดังกล่าวสามารถจับแยกจากกันตรงกลางได้ เท่ากับว่าจะมีห้องที่เชื่อมต่อกันอยู่2ห้อง ซึ่งเอลลี่กับเจคได้จัดเตรียมที่นอนสูบลมเอาไว้2อัน ผู้ใหญ่สองคนนอนที่เตียงของห้องฝั่งด้านใน ส่วนคลีโอกับน้องสาววัย 7 เดือน นอนที่ห้องฝั่งด้านนอก และเนื่องจากอุณหภูมิช่วงกลางคืนค่อนข้างต่ำ เอลลี่จึงเตรียมถุงนอนมาให้ลูกๆด้วย สมาชิกครอบครัวก่อกองไฟ รับประทานอาหารร่วมกันใต้แสงดาว จนเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง คลีโอน้อยวัย 4 ขวบก็ง่วงนอน หลังจากที่กล่อมลูกๆทั้งสองคนเข้านอนแล้ว เอลลี่กับเจคก็รูดซิปปิดเต็นท์แล้วกลับไปพักผ่อนในห้องตัวเอง เวลาล่วงมาถึงตอน 6 โมงกว่าของเช้าวันรุ่งขึ้น เอลลี่ได้ยินเสียงร้องไห้ของอิสลาลูกคนเล็กตั้งแต่เช้า และในตอนที่เธอเดินไปดูลางสังหรณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นทันที เมื่อพบว่าบนเตียงนอนมีอิสลาอยู่เพียงคนเดียว ส่วนคลีโอที่นอนหลับอยู่ด้วยกันกลับหายไป และซิปเต็นท์ที่รูดปิดเอาไว้สนิทก็ถูกคนเปิดออก เนื่องจากตัวซิปอยู่ค่อนข้างสูง ดังนั้นคลีโอซึ่งมีรูปร่างเล็กไม่มีทางจะสามารถเอื้อมถึงได้ พอคิดถึงตรงนี้ เอลลี่ก็ตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เธอรีบปลุกเจคที่ยังหลับสนิทอยู่ทันที ทั้งสองออกค้นหาคลีโอด้วยความร้อนใจ แต่หลังจากที่การค้นหาไร้ผล เอลลี่จึงได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจในตอน 6:23 น.ซึ่งก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เอลลี่กับเจคพร้อมด้วยผู้คนในแคมป์แถวๆนั้น ก็ได้ช่วยกันค้นหาคลีโออย่างต่อเนื่อง ตำรวจคาร์นาวอนเองก็ได้ออกปฏิบัติการค้นหาอย่างฉับไว รถตำรวจคันแรกมาถึงที่เกิดเหตุตอน 6:42 น.รถคันที่ 2 ตามมาถึงในเวลา 7:10 น.เวลา 8 โมงตรง เหล่าเจ้าหน้าที่สืบสวนของสถานีตำรวจคาร์นาวอนก็มาถึงที่บ้านของเอลลี่ เพื่อค้นหาเบาะแสเท่าที่จะเป็นไปได้ เวลา 8:10 น.เฮลิคอปเตอร์ออกค้นหาบริเวณที่เกิดเหตุ หลังจากได้รับแจ้งเหตุผ่านไป 2 ชั่วโมง เวลา 8:30 น.ตำรวจก็ปิดล้อมถนนสายหลักทุกแยกเรียบร้อย ตรวจค้นรถที่สัญจรไปมาทุกคันโดยละเอียด และในขณะเดียวกันสำนักงานตำรวจแห่งรัฐออสเตรเลียตะวันตก ก็ส่งผู้เชี่ยวชาญชั้นนำสองนายมาจากเมืองเพิร์ธได้แก่ เจ้าหน้าที่สืบสวนอาชญากรรม แคเมรอนเบรน และหัวหน้าทีมย่อยคดีค้างเก่าประจำเมืองเพิร์ธ ลอตไว เจ้าหน้าที่สืบสวนทั้งสองนายนี้ไม่ธรรมดา เพราะถือได้ว่าเป็นบุคลากรระดับตำนานของสำนักงานตำรวจแห่งรัฐออสเตรเลียตะวันตก คดีสำคัญ คดีใหญ่ที่ดังๆจำนวนมากของออสเตรเลียตะวันตกล้วนมีเงาของพวกเขาปรากฏอยู่ทั้งนั้น ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองนั่งเครื่องบินตรงมาที่คาร์นาวอนทันที ในตอนบ่ายสามของวันดังกล่าว หลังจากที่รับช่วงต่อคดีมาแล้ว ทั้งสองก็รีบกำหนดแนวทางการสืบสวน ซึ่งอันดับแรกก็คือเรื่องของการค้นหา พวกเขาปล่อยโดรนออกค้นหาทางอากาศ ส่งสุนัขตำรวจ ทีมกู้ภัย และตำรวจม้าออกค้นหาทางภาคพื้น ติดต่อตำรวจรักษาชายฝั่งให้ออกค้นหาทางทะเล ระดมค้นหาในทุกจุดด้วยความรวดเร็วที่สุด อันดับถัดมาคือการสืบเสาะตรวจสอบภูมิหลังของพ่อกับแม่คลีโอ รวมไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยรอบสถานที่ตั้งแคมป์ ซึ่งจากการสอบสวนเอลลี่กับเจคโดยละเอียด ตำรวจจึงได้ทราบว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นคลีโอ คือตอนประมาณตี 1:30ของวันที่ 16 ในเวลานั้นเด็กหญิงตัวน้อยร้องขอน้ำจากผู้เป็นแม่เพราะหิวน้ำ เอลลี่เล่าว่าหลังจากที่เอาน้ำให้คลีโอดื่มเสร็จแล้ว เด็กหญิงก็หลับต่อ ในตอนนั้นไม่มีความผิดปกติใดๆ จนกระทั่งเธอตื่นมาตอน6โมงกว่าๆ คลีโอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว หลังจากที่ค้นหาตามจุดตั้งแคมป์ในละแวกเดียวกับเต็นท์แล้ว เจ้าหน้าที่ทั้งสองก็รู้สึกว่าเรื่องราวนี้ไม่ธรรมดา เหตุผลแรกเพราะแถวๆสถานที่เกิดเหตุไม่ปรากฏรอยเท้าของเด็กน้อยเลย เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวัย4 ขวบ ถ้าหากออกไปตามลำพัง คงไม่เอาถุงนอนติดตัวไปด้วย และคงไปไหนไม่ได้ไกล บวกกับความสูงของคลีโอ เธอไม่มีทางรูดซิปเต็นท์ได้แน่นอน เจ้าหน้าที่สืบสวนทั้งสองจึงสงสัยว่ามีความเป็นไปได้ที่คลีโอจะถูกล่อลวง ในวันที่ 17 ตุลาคม กองทัพบกออสเตรเลียเข้าร่วมปฏิบัติการค้นหา ในวันที่ 18 ตุลาคม ช่วงเวลาแห่งความหวังของการหายตัวไป ครบ 48 ชั่วโมงแล้ว การค้นหายังคงดำเนินต่อไป นอกจากนั้น ตำรวจยังได้จัดงานแถลงข่าว ลงประกาศตามสื่อต่างๆ ทั้งทางอินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์ โดยบรรยายลักษณะรูปร่างและเสื้อผ้า ในตอนที่คลีโอหายตัวไปอย่างละเอียด วอนขอให้ประชาชนร่วมกันให้เบาะแส
We have to hold hope that Cleo can still be found alive. We still have grave concerns for Cleo's safety, hence why time is of the essence and we're throwing as much as we can at this investigation. The reality is, if we do explore the scenario that there is third-party involvement and Cleo has been taken from this area by somebody, we are in day 4, they could be anywhere. So that is why it's really important we get the message out.
หลังจากที่ออกข่าวไปแล้ว ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จากความกระตือรือร้นช่วยเหลือของภาคสังคม โปสเตอร์ที่เกี่ยวกับการหายตัวของคลีโอ จึงพบเห็นได้แทบจะในทุกๆสถานที่ ทุกๆคนต่างก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็ก ในวันที่ 19 ตุลาคม พายุฝนกำลังใกล้เข้ามา ปฏิบัติการค้นหาจึงถูกบีบให้ต้องระงับ พ่อแม่ของคลีโอกลั้นน้ำตาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยพวกเขาแสดงออกว่าจะไม่ยอมแพ้ และหวังว่าภาคประชาสังคมจะให้ความช่วยเหลือการค้นหาคลีโอต่อไป
She would never leave us. She would never leave the tent. Yeah, she was gone. The tent was completely open. It was about 30 centimetres from being open, and I mean, I turned around to Jake and I just said, like, "Cleo's gone."
Her parents believe someone must know where she is.
Someone has to. It's been 4 days.
Yeah, they have to.
They just want her back.
Cleo was born 8 weeks early. She was premature and she's been strong from the day she was born. So I know she can get through whatever she's going through.
วันที่ 20 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ 5 ฟากฝั่งตำรวจก็ได้รับเบาะแสสำคัญ เมื่อคนขับรถรายหนึ่งบอกว่า ตอนเวลาประมาณตี 3ของวันเกิดเหตุ เขามองเห็นรถคันหนึ่งขับออกจากถนนแถวๆโบโฮ ขับมุ่งหน้าไปทางคานาวาน ตำรวจคิดว่าถ้าหากรถคันดังกล่าวคือรถที่ลักพาตัวคลีโอ ก็น่าที่จะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะหลังจากเกิดเหตุ 2 ชั่วโมง ตำรวจก็ปิดล้อมการจราจรทุกเส้นทางหมดแล้ว ทางเหนือไม่มีทางไกลเกินออนสโล ทางใต้ไม่มีทางไกลเกินแคนบารี ส่วนทางตะวันตกก็ไม่มีทางไกลเกินทอมไพรส์ เนื่องจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถต้องสงสัยในตอนนั้นขับมุ่งไปทางคานาวาน ตำรวจจึงพุ่งน้ำหนักตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงคานาวาน หากแต่ปัญหาก็คือขอบเขตยังคงกว้างเกินไป ในวันที่ 21 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ 6 นายมาร์ค แมคโกแวน ผู้ว่าการรัฐออสเตรเลียตะวันตกกล่าวว่า รัฐบาลท้องถิ่นรัฐออสเตรเลียตะวันตกเสนอเงินมูลค่า 1 ล้านเหรียญออสเตรเลีย ราว 24 ล้านบาทเป็นรางวัลให้กับผู้ที่สามารถมอบเบาะแสสำคัญ ขณะเดียวกันก็ร้องขอให้ภาคประชาสังคมช่วยเหลือต่อไป
We're going to offer a $1 million reward to anyone who provides information that leads to us finding Cleo. So I just urge anyone who has any knowledge of the location of Cleo, please provide that information to police.
วันเวลาผันผ่านไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกวันต่อๆมาหลังจากนั้น ตำรวจก็ได้รับเบาะแสเป็นจำนวนมาก โดยที่กว่า 200 เบาะแสเป็นเบาะแสที่เกี่ยวกับการพบเห็นคลีโอ ซึ่งทางตำรวจก็ไม่ได้มองข้ามเบาะแสใดเลย พวกเขาสืบสวนไปทีละเบาะแส แต่น่าเสียดายที่เบาะแสเหล่านี้ได้รับการยืนยันว่า ถ้าไม่เป็นการเข้าใจผิดก็เป็นเบาะแสที่แต่งขึ้น คดีของคลีโอค่อยๆเข้าสู่ทางตัน ในวันที่ 26 ตุลาคม ตำรวจตรวจค้นที่พักของพ่อแม่คลีโอ เป็นครั้งที่ 2 วันที่ 29 ตุลาคม ตำรวจตรวจค้นที่พักของพวกเขาเป็นครั้งที่ 3 การตรวจค้นติดต่อกันถึง 2 ครั้ง ทำให้สังคมเริ่มสงสัยว่า เอลลี่กับเจคสมคบคิดวางแผนลักพาตัวลูกสาวหรือเปล่า ชาวเน็ตเองก็กระตือรือร้นวนดูคลิปสัมภาษณ์ของเอลลี่กับเจคซ้ำไปซ้ำมา พร้อมกับกล่าวหาว่าเอลลี่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีด้านมืด ส่วนท่าทางง่วงนอนกับท่าทางไม่แยแสอะไรที่เจคแสดงออกมา ก็ยืนยันได้ว่าเขาร้อนตัว ทั้งสองคนจะต้องเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคลีโอแน่ๆ และหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็เปิดแถลงข่าว โดยกล่าวว่าเบาะแสในบ้านพ่อแม่ของคลีโอไม่ได้แปลว่าทางตำรวจสงสัยว่าครอบครัวของเด็กเกี่ยวข้องกับคดี แต่พวกเขากำลังสงสัยว่าก่อนเกิดเหตุอาจมีคนสะกดรอยตามครอบครัวของเด็ก แต่ทว่าจนถึงตอนนี้ยังหาหลักฐานประกอบข้อสันนิษฐานนี้ไม่เจอ เวลาล่วงเลยจนถึงวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน หลังจากการหายตัวไปของคลีโอ 17 วัน ในวันดังกล่าว ทางตำรวจก็มีความคืบหน้าครั้งใหญ่ เมื่อทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดของบริเวณที่เกิดเหตุและโดยรอบคาร์นาวอน แม้ตำรวจจะไม่พบรถต้องสงสัยคันที่ปรากฏในวันเกิดเหตุตามปากคำพยาน แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็พบรถคันที่ต้องสงสัย พร้อมกับที่อยู่ของบุคคลต้องสงสัย ในวันที่ 2 พฤศจิกายน โดยการใช้ดาวเทียมเฝ้าสำรวจ บันทึกการขับขี่ และพิกัดของมือถือ ตำรวจจึงตัดสินใจแบ่งเป็น 2 ทีม โดยให้ทีมหนึ่งสะกดรอยตาม และกระชับพื้นที่รถคันต้องสงสัยต่อไป ส่วนกำลังตำรวจอีกทีมหนึ่งก็บุกเข้าตรวจค้นที่อยู่ของผู้ต้องสงสัย เวลา 23 นาฬิกา 26 นาทีของวันนั้น ตำรวจตั้งจุดตรวจ สกัดรถของผู้ต้องสงสัยได้สำเร็จ และในอีก1ชั่วโมงกว่าๆต่อมา ในเวลาเที่ยงคืน 45 นาที ที่อีกด้านหนึ่ง หน่วยตำรวจพิเศษกลุ่มใหญ่ก็ลอบเข้าปิดล้อมที่อยู่ของคนร้าย เวลาตีหนึ่งตำรวจ4นายบุกเข้าไปในบ้าน ภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่แคเมรอน พวกเขาพบแต่ความว่างเปล่าทั่วทั้งบ้าน แทบจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลย แต่ห้องที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง คือห้องของเล่นห้องหนึ่ง ตำรวจต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น ในตอนที่เปิดห้องดังกล่าว พอทั่วทั้งห้องราวกับเป็นร้านของเล่น ที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาของเล่นนานาชนิด โดยที่หีบห่อส่วนใหญ่ยังไม่เคยถูกแกะออก และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงยิ่งกว่าก็คือ ภายในห้องดังกล่าว สาวน้อยคลีโอแสนน่ารักกำลังนั่งถือหวีของเล่นหวีผมให้กับตุ๊กตาตัวหนึ่ง อยู่กับพื้นอย่างว่าง่าย
Got it. I've got it. Hey, Bobby.
Bring the camera in.
Come here. Come here. I've got you, Bobby.
What's your name?
You're all right.
What's your name? What's your name, sweetheart?
My name is Cleo.
Your name is Cleo.
You're all right, Bobby.
Hello, Cleo.
โดยผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจจับกุมคือเทอร์แรนชาวอบอริจินวัย 36 ปี ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าเทอร์แรนเคยโพสต์แสดงความชื่นชอบที่ตัวเองมีต่อตุ๊กตาของเล่นบนอินเทอร์เน็ตอยู่หลายต่อหลายครั้ง ยี่ห้อตุ๊กตาของเล่นที่เขาชอบที่สุดคือตุ๊กตาแบรด เทอร์แรนถึงกับโพสต์บน Facebook ว่าตัวเขาจะพาตุ๊กตาไปนั่งรถเล่นหวีผมให้ตุ๊กตาแล้วโพสต์ท่าเซลฟี่ เรื่องที่เขาชื่นชอบที่สุดก็คือไปเลือกตุ๊กตาของเล่นคอลเลกชันใหม่ในร้านขายของเล่นใกล้ๆบ้าน ซึ่งหลังจากที่เพื่อนบ้านโดยรอบของเทอร์แรนรู้เรื่องเข้า ต่างก็แสดงความประหลาดใจ โดยที่เพื่อนบ้านหนึ่งในนั้นเคยจับสังเกตความผิดปกติได้อยู่บ้าง แต่ไม่ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
You know, she's been there, we believe, for up to 3 weeks. Did you have any sign that she might have been, anyone might have been taken there? That was there anything suspicious that piqued your interest over those 3 weeks?
Yeah. Oh, other day, like I think it was Monday, we saw him in the Woolworth there buying Kimbies and that, but we didn't click on who it was. But Or what he was buying it for, who he was buying it for, yeah.
ในตอนที่ก่อเหตุ เทอร์แรนวัย 36 ปีไม่มีงานทำ ซ้ำยังไม่มีใบขับขี่ตามกฎหมายด้วย หลังจากที่ถูกจับแล้ว เขาถูกส่งตัวโดยเครื่องบินพิเศษของตำรวจ ไปยังเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดของเมืองเพิร์ธ เมื่อเผชิญหน้ากับการถ่ายภาพของสื่อมวลชน เทอร์แรนก็ตะคอกดังลั่น ซ้ำยังแสดงท่าทางแปลกๆบางอย่าง ซึ่งดูๆไปแล้ว เขาไม่ได้สำนึกในความผิดของตัวเองเลย ระหว่างที่ถูกคุมขัง ผู้ต้องขังรายหนึ่ง รู้ว่าเขาคือผู้ต้องสงสัยที่ลักพาตัวคลีโอ ก็รีบประเคนหมัดประเคนเท้าให้เขาทันที และการพิจารณาคดีของเขาถูกกำหนดเอาไว้ในวันที่ 24 มกราคม ปี 2022 เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้ ก็ยังมีเรื่องราวสอดแทรกเล็กๆ น้อยๆ ขึ้น เมื่อสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 ของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นสถานีแรกที่รายงานข่าวดังกล่าว ได้สร้างให้เกิดความผิดพลาดในระหว่างที่กำลังสับสนกันอยู่ โดยพวกเขารายงานชื่อชาวอบอริจินอีกคนหนึ่งให้เป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งชาวอบอริจินที่ถูกเข้าใจผิดรายนั้น มีชื่อว่าเทอร์แรนฟลาวเวอร์ ส่วนชื่อของผู้ต้องสงสัยคือเทอร์แรนเคลลี่ แต่ชื่อบน Facebook ของทั้งคู่ต่างก็ใช้ว่าเทอร์รี่เคลลี่ ดังนั้นสถานีโทรทัศน์จึงนำคนสองคนมาปนกัน โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดเสียก่อน และรูปของเขาก็ถูกเผยแพร่ต่อโดยสื่อหลักอยู่พักหนึ่ง เล่นเอาเขาอับอายและโมโหอย่างมาก ถึงแม้สถานีโทรทัศน์จะออกมาขอโทษทีหลัง แต่เขาบอกว่าตัวเองกลายเป็นแพะไปแล้ว เขาได้รับความเสียหายและจะดำเนินการฟ้องร้องสถานีโทรทัศน์ คดีการหายตัวของคลีโอก็ยุติลงเพียงเท่านี้ คลีโอน้อยได้กลับบ้านเรียบร้อย หลังจากหายไป 18 วันอย่างปาฏิหาริย์ โดยการนำของสุดยอดเจ้าหน้าที่สืบสวนสองนาย และภายใต้ความพยายามร่วมมือกันของภาคสังคม หลังจากที่ผ่านการตรวจร่างกายแล้ว ทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าเด็กน้อยไม่ได้รับบาดเจ็บทางกายเลย แต่ได้รับความกระทบกระเทือนทางใจ อาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูสักพักใหญ่ๆ ทางเราก็ขออวยพรให้สาวน้อยที่แสนน่ารักและโชคดีคนนี้ มีแสงสว่างตลอดเส้นทางชีวิตในอนาคต หวังว่าเรื่องราวของเธอจะนำพาความอบอุ่นและความหวังมาสู่ทุกคน ฝากกดไลค์ให้กับเรื่องราวของเธอด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ